ครับผม ต่อไปเราก็จะมารีวิวนะครับ แผง consumer ที่เราได้เลือกครับ ทำไมผมจึงเลือก CEO นะครับ มาดูใกล้ๆกัน เริ่มที่ ตัวแรกนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งมาใหม่ครับใน Consumer นะครับ คือ Surge Protective Device นะครับ นี่ครับจะมีค่าต่างๆบอกไว้ครับ UC IN ครับ IMAX แล้วก็ UP ครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.8 kV ตรงนี้ก็คือ สายลายครับที่เข้ามาครับ สายลายที่เข้ามา main breaker ขนาด 63 แอมป์ สายลายที่เข้ามาก็พ่วงไป RCBO จาก RCBO ครับ ก็ต่อเข้าไป ที่ลูกย่อยนะครับ แต่ละลูก โอเค กลับมาที่ตรง Surge Protective Device นะครับ หรืออุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่า ปกติ จุดนี้ 2 ตัวจะไม่ต่อถึงกันนะครับ แต่กรณีที่แรงดันในระบบเกิน ที่กำหนดไว้ครับ UP ก็จะทำให้ตรงนี้ ต่อถึงกันครับ แล้วก็แรงดัน ก็จะไหลไปลง ที่ bar ground ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเสียหายนะครับ ส่วน main breaker ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟเกินนะครับ คือถ้ามีการใช้งานที่มากกว่า 63 แอมป์ มากๆนะครับ ก็จะทำให้เบรกเกอร์ตัวนี้ ทิปลงมาครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์เสียหาย อุปกรณ์ตัวต่อไปจะเป็น RCBO ครับ RCBO จะป้องกัน ไฟดูดนะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเรารั่วครับ ไฟจะดูดเรา ไฟจะช็อตเรา RCBO จะทำหน้าที่ตัด แล้วก็ ทำหน้าที่ ตัด ไฟลัดวงจรนะครับ สายช็อต สายแตะกัน อุปกรณ์ฮีเตอร์ลง ground ก็จะตัดวงจรโดย อุปกรณ์ตัวนี้สามารถ test trip ได้ครับ ก็คือการต่อเอาไฟลงที่ neutral โดยตรง ชุดนี้จะทิปลงมา ถ้าชุด trip ลงมาปุ๊บเราจะไม่สามารถ on เฉพาะตัว main ได้ เนื่องจากว่า อุปกรณ์เราตรวจจับได้ว่ามีการ ลง ground ครับ หรือมีการช็อตในระบบ เราจะไม่สามารถใช้ไฟได้จนกว่าเราจะแก้ไขที่ จุดเกิดเหตุให้ เรียบร้อยเสียก่อนหรือ off main ลงเสียก่อนเราถึงจะทำงานได้นะครับ ถ้าจะ on RCBO จะต้องแก้ไขแล้วก็ on ตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อย on main ครับ ครับต่อไป เรามาดูที่ ลูกย่อยนะครับลูกย่อยตรงนี้จะเป็นแผงแบบ7ลูกนะครับ จะให้ MCB ลูกย่อยมาครับทั้งหมด7ตัวเป็น16แอมป์2ตัวครับ20แอมป์2ตัวแล้วก็32แอมป์3ตัว16แอมป์ไว้ใช้สำหรับ แสงสว่างนะครับ20แอมป์ไว้ใช้สำหรับไฟปลั๊ก32แอมป์ก็จะเป็นแอร์ครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น เลือกใช้ให้ถูกขนาดนะครับเพราะว่าจะมีผลกับกระแสไฟนะครับ